สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยผมจะใช้โอกาสนี้นะครับเพื่อมาให้ความรู้นะที่ผมมีก็แลกันจากการที่ผมไปค้นคว้าหาจากข้อมูลสื่อสารทั่วโลกปวกกับการที่ผมมีเพื่อนนะครับที่เคยเป็นอดีตหมอที่ปรึกษาให้กับอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน ที่ดูแลเรื่องโรคระบาดนะครับให้กับประธานาธิบดีบิลคลินตันเลยชื่อด r Eric f ร e เอริกเฟลชเมนนะบวกกับการที่ผมได้รู้จักคนในกระทรวงสาธารณสุขไทยบวกกับการที่ผมได้คุยกับตัวแทนของสำนักงานของท่านสวแ t มมี่ดักเวิร์สนะแต่สุดท้ายแล้วก็คือการที่ผมมีคอมมอนเซนส์นะสิ่งที่เราพยายามมองกับตาเราเองฟังกับหูเราเอง แต่สาคัญที่สุดคือตัดสินใจด้วยสมองเราเองก็เลยอยากมาคุยเรื่องวัคซีนหน่อยเพราะตอนนี้นะครับที่ต้องทําวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะหลายคนมากโทรมาหาผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆที่ให้เกียรติผมแต่ต้องเข้าใจอย่างนะครับหนึ่งผมได้เป็นหมอนะแต่ที่บอกไม่ได้เป็นหมอเนี่ยก็หมายความผมไปหาข้อมูลไม่ได้แล้วถ้าให้แร์กับผมเนี่ยผมว่าผมข้อมูลดีกว่าหมอโอภาสอีกน,นะหมอที่กระทรวงสาธารณสุขไว้ใจเนี่ย ผมเขาก็เถียงกันมาเยอะหลายๆเรื่องตั้งแต่ฉีดวัคซีนที่อเมริกาฟรีหรือเปล่าจนถึงวัคซีนที่ฉีดให้กับเด็กผมไม่ได้บอกผมเก่งกับหมอนะแต่อย่างที่บอกนะครับเรื่องวัคซีนเนี่ยมันไม่ต้องจบหมอหรอกมาไปหาข้อมูลได้งั้นสำหรับคนที่ยังมีการกังวลหรือมีคําถามเกี่ยวกับวัคซีนนะผมจะพยายามใช้เวลาที่ผมมีกับพวกท่านเนี่ยนะครับตรงเนี้ยให้ดีที่สุดในการที่บายสิ่งที่ผมรู้กับคําถามที่เข้ามา ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยพ่อแม่หลายคนกำลังเป็นห่วงเรื่องวัคซีนว่าควรจะฉีดให้ลูกหรือไม่ควรจะฉีดให้ลูกโอเคอันนี้เป็นคำถามนะครับผมจะพยายามช่วยตอบให้ตามวิทยาศาสตร์นะตามข้อมูลนะก็มีข่าวเรือออกมาว่าถ้าฉีดวัคซีนให้เด็กแล้วภายใน2ปีเด็กจะตายหรือเป็นการที่จำกัดไม่ให้เด็กเติบโตนะครับกระทบชีวิตเด็กอย่างงาู้นอย่างนี้ นะครับเอาก่อนเลยนะครับเรื่องวัคซีนเด็กเนี่ยผมก็ออกมาพูดทีนึงแล้วนะตอนที่โรงพยาบาลจุฬาพรเนี่ยบอกว่าจะฉีดยาซีโนโฟาร์มฟังดีนะซีโนโฟาร์มให้กับเยาวชนอายุต่ำกว่า17ตอนนั้นนะผมออกมาบอกคนไทยทุกคนเลยนะพ่อแม่ทุกคนว่าไม่ควรแล้วไม่เหมาะสมที่จะไปเชื่อให้โรงพยาบาลจุฬาพรหรือกอทอมอ ฉีดซีโนโฟาร์มเข้าไปในแขนของลูกคุณเพราะอะไรผมไม่ได้บอกซีโนโฟาร์มไม่ดีนะอันนี้อย่าเข้าใจผิดกันนะครับที่ผมพูดทั้งหมดตอนนี้ไม่ให้เข้าใจผิดนะผมไม่ชัดเจนตรงไหน,นถามมาได้นะผมไม่ได้บอกซีโนโฟาร์มไม่ดีแต่ที่ผมมีปัญหากับซีโนโฟาร์มไปฉีดให้เด็กเนี่ยก็เพราะว่าอยไทยหรือ WHO ทั่วโลกเนี่ยยังไม่อนุมัติยังไม่ให้นะครับ การฉีดซีโนฟาร์มกับคนที่อายุต่ำกว่า17ถึงทางบริษัทเจ้าของซีโนฟาร์มที่เมืองจีนก็ยังส่งเอกสารมาให้อยอเราก่อนเพื่อให้พิจ,จรารณาอยอก็ขอไปแต่ตอนเนี้ยซีโนฟาร์มฉีดให้คนอายุต่ำกว่า17เนี่ยยังไม่อนุมัติแต่ถ้าคนมากกว่า17แล้วเนี่ยก็อนุมัติเราก็บอกซีโนฟาร์มซีโนแว็คไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยถ้าคุณจะฉีดคุณอายุมากกว่า17ผมก็เลยถกเถียงตรงนี้นะครับ แต่ผมก็บอกว่าผมเห็นด้วยกับการที่เยาวชนนะครับอายุต่ำกว่า17 12ถึง17นะ12ถึง 17, 17นะควรจะฉีดวัคซีนแต่ก็ควรจะฉีดแต่แวัคซีนที่อนามัยโลกอยไทยอยอเมริกาอยอยยุโรปคานุมัตินั่นคือไฟเซอร์แต่วันนี้ก็มีข้อมูลที่ลือกันในโซเชียลมีเดีย ฉีดไฟเซอร์แล้วตายไม่ครับไม่เราต้องใช้ลอจิกหน่อยใช้คอมมอนเซนส์หน่อยนะครับข่าวลือออกมาว่าจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข้าไปในเด็กเพื่อจะให้เด็กตายกันเป็นตายหมู่เลยคิดลอจิกนะครับเพื่ออะไรถ้ารัฐบาลไหนคิดอย่างนี้นะคำถามง่ายเลยถ้าเด็กตายหมดเพราะฉีดวัคซีนเนี่ย แล้วจะมีคนเหลือทํางานหรือครับจะมีคนเหลือปลูกข้าวหรอจะมีคนเหลือดําเนินกิจกรรมเพื่อโลกสมุนได้หรือถ้าเขาตัดสินใจจะฆ่าเด็กทุกคนมันไม่มีลอจิกแล้วถ้าเป็นสิ่งจริงคิดหรอครับว่าความรับอย่างเงี้ยมันจะเก็บไว้ได้แต่เรามาดูลออจิกสิไฟเซอร์ Pfizer เนี่ยนะครับเป็นยาที่อนามัยโลก F D A ไทยทุกคนเขาบอกว่าฉีดให้เด็กได้ลูกผมเองเนี่ยเพลงกับพินเนี่ยน่าจะเป็น เด็กไทยแรกๆเลยที่ผมบินลูกไปถึงอเมริกาเพื่อไปฉีดเพราะอะไรเพราะผมใหญ่ต้องเชื่อวิทยาศาสตร์ก่อนวิทยาศาสตร์ก่อนเราแต่ผมเข้าใจนะครับก็ยังมีหลายคนในโลกเนี้ยที่ยังมองว่าโลกยังแบนเลยคุณทอมคุณทอมไม่รู้หรอว่าโลกเราแบน่ะเม่อรู้จะเถียงกับคนพวกนี้ยังไงโลกเราไม่แบนก็เหมือนกันนะฉีดไฟเซอร์เนี่ย นะครับไม่น่าจะอันตรายกับลูกคุณหรอกถามว่าคุณทอมแกรันตีได้ไหมลูกฉันตายขึ้นมาเพราะฉีดไฟเซอร์เนี่ยใครจะมาดูแลไม่มีใครแกรันตีได้ครับว่ายาอันไหนมันจะไม่มี side effect แต่เราต้องดูเราต้องใช้ลอจิกว่าเขาฉีดกันเป็นพันๆล้านเข็มแล้วอะตายเนี่ยมัน0 0นย์แต่ทำไมเด็กควรจะฉีด นะคุณทรรมนายบอกว่าเด็กไม่ติดไงเด็กไม่ตายไงไม่เถียงครับไม่เถียงโอกาสที่ลูกคุณอายุต่ำกว่า17จะติดโควิดเนี่ยน้อยไม่เถียงหรือถ้าติดขึ้นมาเราจะตายก็น้อยอ้าวแล้วไปฉีดทำไมอะจีิงะแล้วฉีดเพื่อป้องกันคุณนะป้องกันคุณปู่คุณตาคุณยายเพราะถ้าเด็กติดขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นเขาเรียกว่า asymptomatic เนี่ย คือติดว่าเด็กเป็นเชื้อโรคเนี่ยอาจจะสูงมากก็ทำให้ไปอันตรายกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณเองหรือถ้าเกิดเด็กติดขึ้นมาเนี่ยการที่มีวัคซีนอยู่ในร่างกายเนี่ยโอกาสที่เขาจะเจ็บสาหัสก็ยิ่งน้อยลงไปอันนี้ก็จริงสำหรับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่หลายคนก็โทรมาถามผมบอกว่าฉีดทำไมฉีดก็ติดอยู่ดีผมไม่เคยบอกว่าฉีดแล้วจะไม่ติดนะครับแต่เลขมันชัดเจนครับ ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะติดขึ้นมาเนี่ยลดลงมากกว่า90%แต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรไม่ท่าที่ครับผมให้เลขผิดครับ65 7 0แต่โอกาสที่คุณจะตายขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณมีวัคซีนอยู่ในร่างกายหรือเจ็บสาหัสนะลดไปเกือบ99เเลยผมฉีดวัคซีนเพราะอะไรเพราะผมกลัวว่าถ้าผมติดขึ้นมาผมไม่กลัวผมจะไม่ติดนะผมเชื่อว่ามีโอกาสติด แต่ถ้าติดขึ้นมาเนี่ยมีวัคซีนอยู่ในร่างกายเนี่ยโอกาสที่ผมจะเจ็บสาหัสหรือตายเนี่ยมันน้อยลงอันนี้มันเป็น proof ครับอันนี้มันคือวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่โซเชียลมีเดียมันไม่ใช่พูดข่าวลือกันมันไม่ใช่มองว่าโลกแบนนี่คือ Fact งั้นหลายๆคนเนี่ยก็ถามผมมาว่าอีฉันไม่อยากฉีดอ่ะอ้วไม่อยากฉีดอ่ะทำไมต้องมาผลักดันให้ฉีดด้วยผมก็พูดตลอดนะเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของคุณนะ คุณควรจะตัดสินใจบนพื้นฐานของแฟกต์ของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่บนพื้นฐานของข่าวรือนะครับแฟกต์ fact คืออะไรถ้าเราอยากให้โควิดลดลงไปฟังผมดีๆนะให้โควิดลดลงไปผมบอกว่าโควิดหายไปนะอันนี้ผมก็พูดมา8เดือนแล้วนะว่าเราต้องเรียนรู้อยู่กับโควิดมันก็รเราเรียนรู้อยู่กับไข้หวัดใหญ่แต่ถ้าเราอยากให้มันมาระดับไข้หวัดใหญ่เนี่ย เราควรจะฉีดวัคซีนเสียเพื่อเราจะได้สร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า herd immunity สองสำหรับคนที่คิดว่าไม่ฉีดเนี่ยก็ได้เนี่ยก็อย่าจำมันะครับชีวิตคุณจะมีปัญหานะเช็ดขึ้นเครื่องบิน,นไปนู่นไปนี่นะครับออีกหน่อยไปโรงพยาบาลไปนู่นไปนี่ไม่ฉีดวัคซีนก็จะมีปัญหาคำถามาทำไมต้องมาบังคับด้วยล่ะเพราะบางทีต้องบังคับครับ บ,บังคับให้คนที่เขาต้องมาอยู่รอบข้างคุณเนี่ยเขาปลอดภัยนะครับอันนี้เข้าใจไหมเราไม่ได้โทษคุณนะแต่เราก็มีสิทธิ์สำหรับคนที่เขาฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยที่เขาจะบอกว่าเฮ้ย hey, คุณไม่ปลอดภัยนะงั้นคุณก็ไม่ควรจะบินเครื่องบินกับฉันคุณไม่ควรจะเข้าร้านอาหารกับฉันผมมาภูเก็ตเนี่ยก็โดนฉีดไปสเข็มต้องมี p r o ูนะครับบวกกับต้อง ATK ด้วยก็ระวังกันให้ดี แต่สุดท้ายแล้วผมก็ไม่เถียงนะเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ช่วยกรุณาตัดสินใจสิทธิ์ของคุณเนี่ยบนพื้นฐานของแฟกต์ดิฉันเป็นโลกนู้นโลกนี้โลกอะไรนะแทรกเยอะฉีดแฟคซินก็ยิ่งตายอันนี้ก็ไม่จริงนะครับผมเป็นทุกโรคเลยผมเป็นเบาหวานผมเป็นโรคหัวใจครับถ้าไม่เชื่อนะผมนี่เป็นคนที่ผ่าตัดหัวใจมาแล้วนะให้ดูนะ นะครับเนี่ยเห็นไหมผ่าตัดหัวใจมาแล้วนะผมบายแพสสี่เส้นแล้วนะตอนนั้นผมก็ระแวงโอ้โหเบาหวานก็เป็นความดันก็เป็นผ่าตัดหัวใจมาแล้วฉีดวัคซีนแล้วผมเป็นคนที่ฉีดแรกๆเลยนะจะมีปัญหาไหมสุดท้ายแล้วผมก็หาความรู้และสิ่งที่ผมได้มาคืออะไรเพราะผมเป็นโรคแทรกเยอะเนี่ยแหละถ้าผมเกิดติดโควิดขึ้นมานะยิ่งอันตราย ยิ่งอันตรายเพราะผมเป็นโรคแทรกเยอะหัวใจก็เป็นบาหวานก็เป็นงั้นถ้าติดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยมันอันตรายกว่าไม่ฉีดเข้าใจตอนนี้ไหมครับผมถึงตัดสินใจฉีดฉีดยาข้ามยี่ห้อกันได้ไหมก็เอาจากผมนะครับผมฉีดซีโนแวคสองไฟเซอร์สถามว่าตอนแรกเนี่ยผมจะไปอเมริกาเดือนตุลานี้นะตอนแรกผมกะจะไปฉีดจอร์นเสนจอร์นสันในเข็มหนึ่งเพื่อเป็นเข็มที่ห แต่พอผมได้คุยกับดรเอริกฟลิมนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณทอมเข้าใจผิดมันไม่จําเป็นว่าคุณต้องฉีด3 4 5 6 7หเข็มมันจําเป็นว่าวันนี้ภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่งคุณทอมได้ไปเช็คภูมิเมื่อยางก่อนที่จะฉีดแลกมันไม่ใช่ขนมหวานนะคุณทอมผมก็เลยจะไปเช็คที่โรงพยาบาลวันจันนี้ผมก็เลยถามเขาว่าแล้วภูมิคุ้มกันผมควรจะเกินเท่าไหร่เขาบอกต้องเกิน25งหมถ้าภูมิคุ้มกันคุณนะครับ เกิน20,005แล้วเนี่ยคุณก็อยู่ในภาวะที่ปลอดภัยโอเคผมฝากคนไทยครับเราต้องออกจากวิกฤตนี้ให้ได้แต่เราต้องออกจากวิกฤตนี้ด้วยความรู้ด้วยความพิจารณาด้วยการมองวิทยาศาสตร์ไม่ต้องไปฟังคนนู้นคนนี้หรอก Google.com คุณมีคำถามอะไรถามไปเลยวันนั้นมีคนโทรมาหาผมนะผมต้องขอโทษจริงๆนะอันนี้ขออภัยนะ คุณโทรมาแล้วผมไม่ได้เซฟเบอร์คุณเอาไว้แต่ถ้าคุณฟังอันนี้อยู่หรือใครที่รู้จักคนคนนี้นะช่วยส่ง forward ไปเขานะเพราะผมถามคำถามให้คุณแล้วคำถามของเขาคือเขาเป็น hiv positive แต่แข็งแรงคุม hiv อยู่ได้แล้วยังไม่ถึงระดับเอชนะเพียง hiv positive ฉีดวัคซีนได้ไหมผมไปถามดรเอริกให้เลยนะครับอดีตที่ปรึกษาของประธานาธิบดีบิลคลินตันเรื่องโรคระบาดเนี่ยเขาบอกฉีดได้เลยก็เหมือนกันเขาบอก ถ้าเกิดคุณติดโควิดขึ้นมาเนี่ยในภาวะที่คุณ HIV positive แล้วไม่ได้ใส่แล้ไม่ได้ฉีดยาวัคซีนเข้าไปเนี่ยโอกาสอันตรายเนี่ยในการเจ็บสาหัสหรือตายเนี่ยยิ่งมากขึ้นเหมือนกับโควิดเนี่ยมันจะไปกระตุน้นไปกระตุน้นโรคแทรกที่คุณมีสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับใจเย็นๆตอนนี้คือผมก็ยังจับจุดไม่ถูกนะไม่ได้ฉีดเพราะลงทะเบียนไม่ได้หรืออะไรโทรมาหาผมสิ เพราะตอนเนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยามีพอวันนี้เมืองไทยยามีพอแล้วนะอาจจะบกพร่องนะครับเรื่องจ,จัดจํหน่ายเอกยาหนึ่งสำหรับคนที่รอเมอร์โดนาอยู่นะผมขอบอกข่าวร้ายตรงนี้เลยนะครับเพราะผมก็เพิ่งได้ยินข่าวมาแต่เขาจะพยายามแก้ปัญหาให้คุณนะแต่เดือนตุลาเนี่ยถ้าแก้ปัญหาไม่ได้แล้วเดี๋ยววันจันทร์นังคารเนี่ยผมจะเริ่มช่วยนะครับบริษัท ที่จะนำมารโดน่าเข้ามาเนี่ยแก้ปัญหานะแต่ถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยคุณต้องรอพฤจิกานะก็ลองดูว่าผมจะมีฝีมือแค่ไหนนะไม่ค่อยแน่ใจแล้วตอนนี้งั้นถ้าคุณได้โอกาสนะครับไปฉีดไฟเซอร์ซะก่อนก็ไปฉีดเสียแล้วเดี๋ยวค่อยมาบูสเตอร์กับมรโดน่าทีหลังก็ได้หรือถ้าคุณได้โอกาสฉีดแอสตราเซเนกาก็ไปฉีดซะก่อนไม่มียาเลวนะครับเพราะไม่มียาไหน ที่แกรันรีได้ว่าคุณจะไม่ติดโควิดแต่ทุกยากแกรันรีได้ว่าถ้าคุณติดโควิดแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสเนี่ยจะลดลง90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้ต้องเชื่อครับไม่ได้เชื่อผมนะเชื่อวิทยาศาสตร์เชื่อจากสตูดี้จากอเมริกาเชื่อจากสตูดี้ของอิสราเอลเชื่อจากสตูดี้ของแคนาดาเชื่อจากสตูดี้ของยุโรปหรือเชื่อจากสตูดี้ของเราเอง แต่ฉีดแล้วเนี่ยก็หมายของคุณจะปลอดภัยนะก็เพิ่งมี Data ออกมาใหม่บอกว่าหลังจากฉีดไฟเซอร์แล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันจะลดลงมากกว่า50%เนี่ยภายใน4เดือนนี่ก็สำคัญที่คุณต้องไปมีบูสเตอร์กับที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับดูแลสุขภาพตัวเองอย่างที่ดรเอริกเขาบอกเนี่ยถ้าคุณเมนเทนภูมิคุ้มกันคุณได้มากกว่า25,000ก็ปแปลว่าคุณปลอดภัยดูแลยังไงออกกาลังกาย ผมเองเนี่ยนะต้องขอบคุณโควิดอย่างนะทำให้ผมลดน้าหนักไปได้ทั้งหมดเนี่ยสิบกิโลนะเพราะผมกลัวครับผมก็กลัวตายแต่วิธีที่จะป้องกันตัวเองจากโควิดที่สุดก็คืออะไร 1. นึ่งนอนเยอะๆการนอนคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง 2. กินให้ดีกินให้ดีน,ดนะครับผมกินดีขึ้นเยอะนะครับสมผมจะดื่มชาทุกวันนะชาร้อนนะ ชาเขียวชาอะไรดื่มเข้าไปเพราะชามันเข้าไปร้างน้ําตาลในร่างกาย 4. แน่นอนครับออกกําลังกายออกกําลังกายหที่สําคัญในส่วนนะั้ต้องไม่เครียดการเครียดเนี่ยเป็นการลดภูมิคุ้มกันให้คุณที่เร็วที่สุดมีอะไรปรึกษาครับให้แฟกกับผมนะอันนี้ผมขอให้ใครถ้าผมพูดไม่จริงเนี่ยก็ด่าได้เลยนะส่วนมากคนโทรมาเนี่ยผมรับโทรศัพท์ไหม แล้วผมก็พยายามให้ความรู้เราต้องพึ่งพากันครับช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยผมไม่ได้เป็นหมอแต่ข้อมูลผมเนี่ยอันนี้ให้แฟกกับผมนะยังไม่ค่อยพลาดเลยนะเรื่องโควิดเนี่ยผมก็พยายามมาบอกความจริงเพราะผมไม่อยากให้คนไทยอยู่ในการพี่มีชีวิตในภาวะตื่นตระหนกหรือกลัวอย่าไปฟังใครที่เขาไม่มีข้อมูลจริงฟังแฟกค,ครับฟังแฟกโอเคใครมีอะไรนะครับอยากถามเข้ามานะยินดีช่วยตลอด ขอบคุณที่ไว้ใจผมไม่ได้ไว้ใจที่ผมพูดนะแต่ไว้ใจว่าผมไม่ทิ้งคุณคนไทยเราไม่ทิ้งกันครับเราทิ้งกันไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วเราคือคนไทยด้วยกันขอบคุณมากครับ